สไตล์จุกสวัสดีครับทุกท่านมากันอีกแล้วนะครับชมบรรยากาศ ในเมืองหลวงแห่งประเทศไทย <laughs> ใช่ไหมเอ่ยนะครับ จากเนียงบ้านทุ่งนะครับถ่ายทำวิดีโอมาให้นะครับดูรถไฟดูรถยนต์ดูผู้คนกันไป มากับบทเพลงนี้นะครับ ดาวกลางดิน ใช่ไหม ดาวกลางดินของบั๊มพ์ณรงค์กลนะครับ ดาวกลางดินเจ้ากลับคืนถิ่นหรือยัง ดาวดวงน้อยยังคอยหวัง เป็นดาวเด่นดังในเมืองกรุง ลืมนาลาถิ่นว่าเกิดกลางดินกลิ่นโคลนฟุ้ง ไฟเป็นหงทิ้งดงทิ้งทุ่ง ระวังดาวรุ่งน้ำตาริน คนจนจนสู้อดสู้ทนคอยเหงา ทุ่งดูร้างไรนางแนบเนา ไม่มีดาวเจ้ามาเคียงดิน ชายจนคนเก่ายังคอยเฝ้าแม่ดาวดิน ฝากวอนฟ้าตามหายุพิน ลดดวงลงดินมากินน้ำคลอง น้องเอ๋ยก่อนเคยสัญญาพี่ ใต้เงาจันทร์ริมนาทีว่าคนดีจะไม่มีสอง เปลี่ยนใจไปแล้วหรือไรเนื้อทอง อวยชัยให้น้อง สู่ห้องหอทองของคนหลวง ชายใจโทรมคอยปลอบประโลมยามเหงา แม้นสิ้นหวังยังคอยเฝ้า วันที่ดาวมาชื่นสวง แงนคอรอท่า วันดาวบ้านป่าลาดวง ก็จะคอยรับช่วงดาวดับดวงประดับกลางดิน น้องเอ๋ยก่อนเคยสัญญาพี่ใต้เงาจันทร์ริมนาทีว่าคนดีจะไม่มีสอง เปลี่ยนใจไปแล้วหรือไรเนื้อทอง ไว้ชัยให้น้อง สู่ห้องหอทองของคนหลวง ชายใจโทรมคอยปลอบประโลมยามเหงา แม้นสิ้นหวังยังคอยเฝ้า วันที่ดาวมาชื่นสวง แงนคอรอท่า วันดาวบ้านป่าลาดวง ก็จะคอยรับช่วง ดาวดับดวงประดับกลางดิน ครับผ่านไปกับดาวกลางดินนะครับของบั๊มพ์ณรงค์กลตนั่นเองนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอแล้วก็ฟังเพลงไปด้วยกันนะครับ คงจะเพราะถูกใจมากมายเลยทีเดียวว่างั้น <laughs> สวัสดีครับ